วันนี้ผมอยู่ที่ม่านหมอกนะครับ แล้วก็วันนี้สามารถเลือกได้เลยครับว่าอยากจะนอนห้องไหนครับ ผมเลือกห้องใกล้สุดเลยนี้เลย และในขณะที่ผมมาเนี่ย นี่เลยครับ ภาพปัจจุบันเลยครับ เห็นหมอกอยู่ใกล้ๆ ฝนฟ้าคะนองนิดนึงนะครับ ที่นี่เงียบสงบจริงๆ มีคนน้อยมาก หมอกประชิดตัวผมแล้วครับตอนนี้ อยากให้ทุกคนหนีไป หมอกจริงๆ ครับ โอ้ มาถึงผมแล้วครับ ใกล้ถึงผมแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ นี่ ตัดผ่านภูเขาขึ้นไปแล้ว นี่เลยครับ ม้วนมาที่ผมแล้ว รู้สึกเป็นน้ำๆ ฮะ เป็นน้ำๆ ฮะ มาถึงผมแล้ว มาพร้อมลมครับ นี่เลยครับ นี่ ปิดภูเขาไปเรียบร้อย ดูอันนี้ดีกว่านะครับ มาอย่างไว ลมมันอย่างแรงครับพี่ ซึ่งแน่นอนครับ มืดสนิทแล้วตอนนี้ ทางนู้นยังคงสว่างอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะถูกครอบงำ ปะทะผมเรียบร้อยแล้ว เราแพ้แล้วนะครับตอนนี้ เราถูกแย่งศึกไปเรียบร้อยครับ หมดไปทั้งภูเขาเลยครับผม เราจะไม่เห็นความมืดมิด เราจะเห็นความมืดมิดนี้อีกครั้งนะครับ มืดมาเลยครับ สวัสดีครับผม